ถักบ่หันหากับใหม่
ตอนนี้บ่าวรุดกำลังทำการทักเข้า ทักเข้ากัน
กันขาด
กันเข้าขาด
สมมติ มันมันสีกันวางอย่างนี้สีขาด
อืม
มันสีกับไม้ถ้าต้องทัก
ซึ่งเป็น อ่าเป็นปกติของการปล่อยเบาของกูเฮ็ดสนู เวลาสิปล่อยเบาต้องทักซะก่อน
ทักวางอย่างนี้จัง
อ่า
จังบ่ขาดบ่จังบ่ขาดไว้
อ่านี่
ทัก
ทักทั้งสองข้าง เดี๋ยวจังไปฟังเสียงใส่เบากันบาดนี้งานนี้คลิปนี้ของแท้บ่มีต้มพี่ต้มน้องอย่างแน่นอนเบากับเบาอีกเบากับเบาห่างห่างบาด
ตามแล้วตามอีก
เบากับเบาห่างห่างว่าสิสิร่องใส่เบาหางแต่ว่าปีกหัก เกากระท่าแม่แม่จักสิอยู่ซ้ำไหนถือร่มอยู่นี่
เออดู
โดย
จะมาที่นี่
ไอ้หนุ่มเสือสมหลังจากห่างหายเวทีไปนั่นหันหน้ามากันเท่า เอ้ยเป็นบ่าวรอแต่สู้นี่บ่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นตาเหลือเกินเอ้ย
เอาฟังไว้นั่นเอาฟังมา
มามาอยู่
เมื่อนี้เพิ่นจะเป็นคนโยนเบาวะนี่
เอา มาอะไร
ทำการสอบเบาแล้วส่ง ชมกันเลยบัดนี้ ตอนกำลังทำการสอบ <laughs> เบากับขาด <laughs> ขาดจงวงเก่งเป่ง
ตกน้ำแล้ว
เบาตกน้ำ
ปูมานี่เดี๋ยวผมติดต่อย
ปล่อยไปนี่เมื่อกี้เขาก็ลงอ่ะ
เก่ามา
เนี่ย
กำลังสอบเบาอยู่ตอนนี้
หน่อยสิ
มาหน่อยดอก
เดี๋ยวสอบเบาแล้วชมกันบัด ใส่สนูของแท้บ่มีต้มพี่ต้มน่องมานี่ <laughs> กิบก้อนนี่ต้มก็จะ <laughs> เออของแท้ ของแท้โดยเบาหลุดมานี่ จะเป็นจังไดฟังเสียง
บ่พลาดบ่พลาด
บ่พลาดแม่นบ่
บ่พลาดเทสมึงแล้วเทสมึงแล้วพลาดพลาดโอเค
จากที่ ผ่านแม่นบ่โอเค ตอนนี้กำลังสอมแซมโดยสินพิทักษ์
ก็คือตัว ก็คือตัวขั้นดำบ่พลาด
<laughs> สนูปล่อยสนูดา กำลังทำการมัดสนูโดยไอ้หนูเดาะแดะสินพิทักษ์ เคยมัดตั้งแต่หางไฟมัดสนูใส่เบาบ่เป็นมัน
โอ้ยปล่อยออกบางนี่ โอ้ยมาอีหยังอันเดียวนะ
มันบ่ชินเนาะ
มัดสนูใส่เบาบ่เป็น ตายแล้วเดี๋ยวปล่อย
เอามาไว้พอปวดมึงมาไล่
เคยมัดแต่หางไฟ เบานี่บ่ถนัดแท้ๆ แม่นว่าเฮาบ่เคยเก่งเบาแม่นบ่ นั่นน่ะเฮา
บ่ต้องไปก็ได้เบิดเด้
เฮาขันบั้งไฟนี่ต้อง วางใจได้แม่นบ่
แม่นครับ
มือวางอันดับหนึ่งของโลก
จูดปานจับว่างเนาะ
เออแล้วอ่าคันคันกาบกล้วยนี่ท่าแข็งเลยแม่นบ่นี่ตู้หางกันเลย ลมไข่กันโลดก็ได้ <laughs> แต่ว่าเบานี่ยอม
มากกว่าบ่
อ่ะพอนะพอนะ
อ่ากำลังทำการมัด
มาเลยมาเลย
โอ้กูมันเนี่ยมันจังได๋เอา
อืมสมแล้วมันบ่เป็นมันบ่ได้
ยินบ่กินไม่ใช่ยินบ่
เออเอาไม้เสียบใส่เนาะ
เออ อ๋อมันมันเป็นสนูหน่อยนะ เบากับบ่ทันมีก็เลยเทศใส่
กูคือบ่สูบใส่หัวมันเลย
ฟังเสียงลองเบิ่ง
เออ
บ่ล้ม
เราเอาเนาะก็เราเราหัวแตงหัวก็ได้
เราหัวแต่งหัวเจ้า มาแต่ง
อ่าพร้อมแล้วบานนี่เบิ่ง
พร้อมพร้อมพร้อม
ฟังเสียงสนูกันบานพี่น้องเทศลำตัว ทูทูทู เอา
แล้วมันไหล
ตอนนี้กำลัง ตอนกำลังไล่เสียกใส่ร่มอยู่ เป็นจังได
เรียนก็เรียนถาอะไรเงี้ย
ฟังเสียงสนูว่าซั่นมันบ่ค่อยได้ยิน คลิปนี้ถ้าสิเอาเสียงสนูจากเบาก็ต้องเงียบนิดหน่อย ตอนนี้กำลังไล่
ไล่ปล่อยเสียก
ไล่เสียกใส่ร่ม
บ่ดังอะเนาะ
อ่ากำลังไล่ใส่อยู่โอ้ยซ้ำนี่ก็ขึ้นฮอดอีเกิงแล้วตัวนี้ ใกล้สิฮอดอีเกิงแล้ว
เรื่องว่าซ่า
ใกล้สิฮอดอีเกิงแล้วทัก เอ้ยอีกจังหน่อยฮอดอีเกิงแท้ฮอดดวงจันทร์บาดนี้ ก็ลงละบาดนี้ มันบ่ดัง บาหลุดกำลังเอาลงแล้ว ตึง แกออกแล้วบาดนี่หลังจากเอาลงมามันบ่ดัง บ่ดังเลย นี่ มันสิเป็นน้ำเข่ง เข่งตำโพดว่าจาก
เพลงตามโพด
เออมันสิเข่งตำโพด มันคือจังมันสิดังอยู่แต่มันทื่อถือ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 ซื่อๆเลยเอาใหม่เดี๋ยวสิเฮ็ดเบาใส่ใหม่
บ้านหลวงไงโพด
เออ
เป็นน้ำมันจากตัวจับ
มันก็กุกกิ๊กกุกกิ๊กกุกกิ๊กมัน
เอา
มันหลวม จุจ้าหาเรียนล่องล่องใส่เบิ่ง ถือว่ามันสิดังอยู่แม่นบ่ แต่ว่าถ้าใส่เข้าขึ้นอีกมันเลยสิเสียงจันเขาก็หนีจักหน่อย ติดตามกันคลิปหน้าลุ้นกันว่าเสียงสิเป็นจังได